สวัสดีครับพวกเราช่องน้องขนุนนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เราไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์นะครับ วันนี้แต่วันนี้ฝนไล่ครับ วันนี้ดูครับ ฝนตกแรงมากนะครับ ตกแรงมากนะครับ เดี๋ยวถ้าฝน หยุดตกเราก็จะทำการไลฟ์ต่อนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าวันไหนที่เราไลฟ์สดก็ น้องฝนนี่เราจะมาหาเราตลอดเลยนะครับ อ่า นี่ครับแต่ยังดีครับ น้องช้างของเรายังอยู่ในร่มนะครับ ตกแรงมากนะครับ โอ้ เมื่อเช้าก็เพิ่งลงดินให้น้องช้างนะครับ สงสัยเย็นนี้ น่าจะเละนะครับ เราก็ลงดินให้น้องช้าง เราก็ ดูครับ ตกแรงนะครับ นี่นะครับบริเวณรอบๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ